ตอนโลหะปราสาท
ถึงแล้ว โลหะปราสาท ว้า
ว้า
ว
ว โลหะปราสาทคือปราสาทที่สร้างจากโลหะเหรอจ๊ะ
โลหะปราสาทคือปราสาทที่มียอดเป็นโลหะจ้าในโลกนี้มีการสร้างโลหะปราสาทอยู่เพียงสามหลังคือหลังแรกในประเทศอินเดียนางวิสาขาธิดาของธนัญชัยเศรษฐีแห่งเมืองสาวัตถีเป็นผู้สร้างปัจจุบันหักพังไม่เหลือร่องรอยแล้วหลังที่สองพระเจ้าทุตคามณีอภัยกษัตริย์ลังกาให้สร้างต่อมาถูกไฟไหม้หมดและเมื่อสร้างขึ้นใหม่อีกก็ถูกทำลายปัจจุบันเหลือเพียงแค่เสาหินและหลังที่สามคือโลหะปราสาทวัดราชนัดดารามที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างเป็นศาสนสถานแทนการสร้างพระเจดีย์ที่วัดราชนัดดารามด้วยสนพระทัยและทรงระลึกถึงตำนานการสร้างโลหะปราสาทและทรงเกรงว่าจะสูญหายไปจากพระพุทธศาสนา
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชนิยมทรงสร้างสิ่งสำคัญในพระอารามแทนพระเจดีย์หรือพระปรางเช่นสร้างเรือสำเภาจีนขนาดเท่าของจริงที่วัดยานาวา
โอ้โห ท่านทรงเป็นกษัตริย์ที่ล้ำยุคมากเลยนะคะ
<laughs> ไม่ใช่แค่ล้ำยุคนะจ๊ะ อย่างโลหะปราสาทก็ทรงแฝงคติปรัชญาในพระพุทธศาสนาไว้ในสถาปัตยกรรมด้วย โลหะปราสาทมีลักษณะสถาปัตยกรรมแบบไทยประเพณี เป็นปราสาทสามชั้น มียอดทั้งหมด สามสิบเจ็ด ยอด ซึ่งหมายถึงโพธิปักขิยธรรม สามสิบเจ็ด ประการ อันเป็นธรรมปฏิบัติที่มุ่งถึงการหลุดพ้นเมื่อสิ้นรัชกาลในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ นั้น การก่อสร้างโลหะปราสาทยังคงค้างอยู่ ยังไม่ได้ถือปูน ภายในเป็นช่องปักซุงต้นใหญ่ เจาะรูตอกไม้เป็นขั้นบันได วนรอบเป็นทางขึ้นรวม หกสิบเจ็ด ขั้น อ้าว ยังสร้างไม่เสร็จหรอกเหรอเนี่ย
สร้างเสร็จแล้วล่ะจ้าในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนี่เองแต่เพื่อให้คงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ที่สุดจึงมีการบูรณะซ่อมแซมมาตลอด
ปัจจุบันโลหะปราสาทมีฐานล่างสุดกว้างด้านละ ยี่สิบสาม วา ลดหลั่นขึ้นไป ชั้นที่หนึ่งมีมณฑปทรงจตุรมุข ยี่สิบสี่ ยอด ชั้นที่สองมี สิบสอง ยอด และชั้นที่สามเป็นปราสาทจตุรมุขประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ
คนไทยนี่เก่งจังเลยนะคะ สร้างอะไรที่น่ามหัศจรรย์แบบนี้ได้ด้วย
แถมมีที่เดียวในโลกด้วยนะ เท่ชะมัดเลย
แล้วพบกันใหม่นะคะ